วัดโอสุคันนอน ตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่า จังหวัดไอจิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นวัดพุทธชื่อดังของเมืองนาโกย่าเลยค่ะ มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะ สามารถอธิษฐานขอพร เกี่ยวกับเรื่องการเรียน การศึกษา และเรื่องความสำเร็จทางธุรกิจค่ะ ให้โยนเหรียญลงไปก่อนนะคะ ค่อยอธิษฐานขอพรค่ะ วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้ถนนช้อปปิ้งที่เรียกว่าโอสุช้อปปิ้งอาร์เคดค่ะ